สวัสดีครับวันนี้ก็อัปเดตร็อคกี้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ ดัมเรียบร้อยครับ ทำดัมเรียบร้อยเราเดี๋ยวให้ดู งานครับ อันนี้เป็นฝาท้ายเปิดได้นะครับระแนงสามไม้นะครับ มีสามเส้นนะครับสามไม้ ท้ายเป็นเปิดได้เชื่อมเต็มทั้งหมดนะครับ เต็มทุกจุดนะครับ นี่ครับเต็มหมด อันนี้ไม่ได้เคาะขี้มันหรอครับ ต้องเคาะออก ตัวนี้เป็นสี่มิลนะครับพื้นพื้นก็เป็นสี่มิลพื้นกระบะนะครับถ้าเคาะขี้แล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ แดงสามไม้ครับ ใส่บังฝุ่นท้ายเรียบร้อยนะครับรอเดี๋ยวใส่ไฟท้ายกับไฟไฟราวแล้วเดี๋ยวจะขี่ไปทำสีนะครับแต่งานดำก็คือเรียบร้อยหมดแล้วครับ คันนี้มี นี่เลยครับ ตัวกระดูกงูครับ ใส่กระดูกงูไปด้วย ช่วงคันนี้สั้นกว่ารถห้างนะครับก็ สั้นกว่ารถห้างประมาณยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบกว่าน่าจะยี่สิบกว่าเซนครับ ถ้าเป็นรถห้างช่วงตรงนี้ทำกระบะมาเท่านี้เท่ากันเนี่ยครับจะจะเหลือ ช่วงระยะห่างระหว่างหัวกับกระบะครับจะมีเยอะกว่านี้ อันนี้ สั้นลงมาแคบลงมา แล้วก็พวกวงลงวงเลี้ยวจะต่ำกว่านะครับเพราะว่าช่วงล้อสั้นกว่านะครับ เข้าซอยเข้าอะไรจะง่ายกว่า นี่นะครับ กันหมาครับ มีกันหมาสองข้างกันหมาตัวนี้ มันเป็นยางเก้านะครับก็เลยกันหมาก็จะ ยาวกว่าคันอื่นครับ นี่ครับความยาวตรงนี้จะมากกว่าคันอื่นๆนะครับปกติคันที่เป็นยางแปดจะไม่ จะไม่ได้สูงมาขนาดมากขนาดนี้นะครับมาถึงตรงนี้นะครับมันจะอยู่แค่ เท่าบังโคลนนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้จะลงต่ำมากว่าคันอื่นๆครับ กันหมาสองข้างมันก็มีบันไดลิงนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกอย่างอื่นนะครับ เรียกบันไดลิงอันนี้ ฝาข้างก็เปิดได้ ครับ ฝาข้างครับ ตัวนี้ก็ระแนงเป็นสามไม้เหมือนกันนะครับ ด้านข้าง เสาตัวนี้อยู่แปดสิบนะครับ แปดสิบเซนแต่ระแนงเป็นสามไม้ครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งโน้นบ้างครับ หัวก็เดี๋ยวไปทำสีก็สวยแล้วครับ หัวมันออกได้บางดีครับ แต่สีมันซีดเพราะว่าจอดตากแดดมาเฉยๆนะครับ ก็มีเก็บพวกระบบเบรกครับ ตอนได้มาเบรกมันตัวเบรกมันรั่ว ตรงไอ้ปั๊มบนนะครับ แต่เปลี่ยนเรียบร้อยครับ พื้นก็จะมีฝั่งฝั่งคนขับครับ ที่มันผุเพราะเบรกมันรั่วนะครับ ข้างเดียวที่เหลือไม่มีผุอะไรครับ ยังเดิมๆอยู่เลย นี่นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน มีตัวเนี่ยครับ ตัวนี้ก็มีกระดูกงูครับ เหมือนกันสำหรับคันนี้นะครับ งานเชื่อมเราเชื่อมเต็มหมดนะครับ ไม่มีนิดเดียวแล้วก็โปเอาไม่มีนะครับ เดี๋ยวตอนทำสีก็ไม่ไอพวกรอยพวกนี้ก็ไม่มีไม่โปนะครับ โปมันจะมีก็คือเนี่ยพวกรอยอย่างเงี้ยครับ ไปทำสีไม่โปนะครับ เพราะว่าโปมันปิดมันเนียนมันสวยจริงครับ แต่ว่าใช้งานจริงมีแต่ข้อเสียมันผุ มันจะผุแล้วมันก็จะไอแตกออกครับ โป๊หนาก็แตก ไม่แตกก็ผุครับ งานโป๊อ่าแต่ถ้าอย่างนี้อาจจะมีโป๊อยู่ครับ อย่างรอยอย่างเงี้ยครับ ก็มีโป๊บ้าง แต่ว่าถ้ารอยเชื่อมเราไม่ไม่มีโป๊นะครับ นี่ครับ มีดันท้ายให้นะครับคันนี้ ดันท้ายฝาท้ายก็เปิดได้อ่าเดี๋ยวให้ดูข้างๆครับ ดูห่างๆบ้าง ดูทรงว่าเออเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับร็อคกี้คันนี้ครับด้านข้างครับ ทรงก็ประมาณนี้ครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ มันเป็นยางก้าวมันก็จะดูสูงๆนะครับ ก็ใครเป็นสายยางก้าวอยู่นะครับ แต่คันนี้คันนี้มีลูกค้าไอ้ตกลงไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแลกรถกันนะครับ ก็เป็นคันนี้จะแลกกับรถลูกค้าเป็นเมกานะครับ เดี๋ยว เป็นเมก้ายางแปดนะครับ ลูกค้าจะเอามาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ยางเก้าแล้วก็เดี๋ยวมีทำสีตามลูกค้านะครับ แล้วก็เก็บภายในทำภายในเป็น วี ไอ พี ให้ลูกค้าด้วยนะครับ พวกแผงข้างประตูพวกเบาะพวกไอ้หลังคาครับ เดี๋ยวเป็น วี ไอ พี ให้ลูกค้านะครับ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกนะครับสำหรับคันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็มีงานทำต่อเรื่อยๆอยู่ครับ ก็ใครสนใจรถดัมอยู่ก็ ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ สองห้าเก้า นะครับ ศูนย์หกสี่หก หรืออีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์พ่อผมนะครับ ก็เป็น ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ แปดเจ็ดเจ็ด นะครับ หกหกสี่หก นะครับ หรือใครเอามาต่อดัมเราก็รับอยู่นะครับ ดัมตัวนี้จะอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถ้าเป็นช่วงยาวเอามาย่นช่วง ไอ้ค่าย่นช่วงอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็เผื่อใครสนใจเอามาต่อนะครับ ก็ถ้าเป็นช่วงสั้นอยู่แล้วแสนห้าถ้าเป็นช่วงยาวให้ย่นให้ด้วยก็แสนหกนะครับ เพราะว่าค่าย่นก็ หนึ่งหมื่น บาทครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ